ครับผมก็สวัสดีตอนเช้านะครับผม เดี๋ยวก่อนผมจะไปทำงานมาดูชมกันบ้าง ตอนชม มาดูเรื่องดอกนะ อันนี้ดอกชั้นเดียวจะบานได้ดี อันนี้คือไม้ชั้นเดียวนะ ดอกชั้นเดียวก็จะ บานได้ดีนะ ไม่ เดี๋ยวจะมี ให้ดูดอกซ้อน อันนี้ก็เป็นดอกซ้อน อันนี้ดอก ชูตั้งสวย อันนี้ก็เป็นไม้ที่ดอกชูตั้ง หากต้นไหนดอกชูตั้งก็จะชูตั้งแบบนั้นนะ แต่ว่าถ้าต้นไหนดอกโน้มผมก็จะว่าดอกโน้ม อันนี้ดอกชูตั้งนะ อันนี้ตัวนี้ก็ดอกชูตั้งเช่นกัน ตามที่เราเห็นตามจอภาพนี่แหละ อันนี้ก็ดอกใช้ได้นะตัวนี้ ยังไม่บานเลย อันนี้ก็ดอกใช้ได้ อีกแบบหนึ่งตัวนี้นี่ ดอกค่อนข้างจะบานค่อนข้างยากนะสายพันธุ์ตัวนี้ ถ้าดอกบานยาก ดอกแรกบานยาก ดอกสองดูดอกสองนะ ถ้าดอกสอง ยากอีก ดอกสามยากอีก นั่นก็แสดงว่าเป็นไม้ที่เป็นดอกจิก ดอกจิกก็คือดอกที่กลีบติดนะ จะไม่ค่อยบานให้ ก็จะถือโลดทิ้งไม่เอามาทำสายพันธุ์ ดูมุมตั้งนะของต้นไม้ เนี่ยว่าดอก ต้นไหนต้นไหนแบบไหนสายพันธุ์ตัวไหนที่ดอกชูดอกตั้งดอก โชว์ดอกเป็นไม้ที่โชว์ดอกนะ ถ้าสายพันธุ์ตัวไหนดอกโน้ม ยังไงก็โน้ม ให้ดูว่าไม้ที่โชว์ดอก ก็มาประมาณนี้นะครับผมต้องออกไปทำงานแล้วครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยขอบคุณ ที่เข้ามาเยี่ยมชมขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ